สวัสดีครับกับร้านรัชกิจสื่อสารแอนด์เซอร์วิสนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ดึกกันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ เหมือนดังก่อนหน้านะครับ ก็คือเป็นชุดสายนำสัญญาณนะครับ อาริแอกขนาด1/2นะครับ ของพี่ๆทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสั่งกันเข้ามา 2 ชุดนะครับ ยังไงฝากขอบคุณพี่ๆทางนครศรีธรรมราชด้วยนะครับอุดหนุนกันอย่างมาต่อเนื่องอุดหนุนกันมาต่อเนื่องนะครับ2-3 วันที่ผ่านมาก็ส่งเฉพาะทางนครศรีธรรมราชเนี่ย เกือบ300 เมตรแล้วนะครับยังไงฝากขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับ ที่ อุตส่าห์นึกถึงกันนะครับ ก็อุปกรณ์ชุดนี้นะครับเราก็มาดูกันนะครับ ก็เป็น N-Type Male นะครับ ได้ข่าวว่าสมาชิกต่อสายอากาศ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้เห็นในบ้านเรานะครับ ก็คือเป็น Hustler นะครับ ก็จำเป็นจะต้องใช้ขั้ว ให้ เข้ากันได้ง่ายนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านขั้วแปลงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีต่อด้วยสาย jumper นะครับ หรือสายโหลดนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราก็จะเน้นย้ำนะครับ jumper หรือสายโหลดเราไม่มีความพิเศษนะครับ ก็ วัตถุประสงค์นะครับ ก็เพื่อที่จะเพิ่มความสะดวกในการใช้งานนะครับ ก็ลักษณะการใช้งานก็ต่อประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้นะฮะ ก็จะออกเป็น PL 259นะครับ ชุดนี้เนี่ยให้ความพิเศษไปนะครับ เป็น PL 259ของ Avinon นะครับ ชุดนี้ผมสั่งเข้ามาจากต่างประเทศประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ยังเหลืออีกประมาณ 50 กว่าตัวนะครับ จุดที่เราเน้นและความสำคัญนะครับ จุด บัตรจีต่างๆนะครับ เราก็จะประมาณนี้นะครับ พี่ๆที่รับสินค้าไปแล้วนะครับ ก็สามารถจะเปิดดูได้เลยนะครับ ทุกๆจุดนะครับของผมเนี่ยเกือบทุกเส้นเลยนะครับ เราก็จะเน้นให้อย่างนี้นะครับ ยังไงฝากไปด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนำไปใช้งานนะครับ สายนำสัญญาณขนาดต่างๆ 7/8 1/2 connector หรือขั้วต่างๆนะครับ ที่หายากนะครับ ให้ติดต่อหรือสอบถามกันเข้ามาก่อนนะครับ ส่วนมากค่อนข้างจะมีครบนะครับ นี่ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ